มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คเสียงหัวใจของต่ายชุติมาถึงทิมพิธา สถานะตอนนี้มีลุ้นคืนดีมั้ย จากกระแสความร้อนแรงของพรรคก้าวไกล ส่วนหนึ่งก็มาจากความแรงของตัวหัวหน้าพรรคอย่างนายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โดยเฉพาะเรื่องราวความรักที่กำลังถูกจับตามองหนักมากนะคะ ล่าสุดเนชั่นได้เปิดสัมภาษณ์อดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมา ในฐานะที่อดีตสามีกำลังจะเป็นที่สนอกสนใจอย่างมากในตอนนี้ อดีตภรรยาจะช่วยเล่าเรื่องความสัมพันธ์และก็สถานะณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวตนของคุณพิธาแท้จริงเป็นอย่างไร ข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีที่เกี่ยวกับครอบครัวของทั้งสองคน ก่อนที่จะแยกทางกัน มีเรื่องราวฟ้องร้องกันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งต่ายเองบอกว่าสถานะตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องพี่พิมพ์ค่ะ ถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไงมันก็ตอบยาก มันเหมือนเราเป็นแฟนกัน เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน ถ้าจะให้มาบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องมันก็ลึกเกินไป ขอพูดถึงองค์รวมก็แล้วกันนะคะ บางทีคนเราเป็นคนไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเรา แต่เขาอาจจะเป็นคนดีกับคนอื่นก็ได้ ก็อยากให้แยกแยะ อย่าไปเหมารวมเลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของเราสองคน แต่ถ้าในแง่ของการทำงานก็อยากให้ไปโฟกัสที่การที่เขาทำงานให้กับประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนแบบนี้มากกว่า เพราะมันอยู่คนละหมวดกัน ส่วนที่ช่วงนี้กระแสพิธากำลังแรง ก็ไม่เข้าใจว่าจะโยงกันทำไม เพราะว่าเรื่องสักปากก็สักมาตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว และพอทางร้านเพิ่งจะโพสต์ ก็เลยมีการจับมาโยงกับสีของพรรค คนก็อาจจะคิดได้ว่าเราสักปากเพื่อที่จะเชียร์สีส้ม แต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องชุดแต่งงานก็เพราะว่าเราเห็นมีคลิปที่แต่งงานกับป้ายคุณทิม เราเองก็เลยโพสต์แซวเล่นๆเฉยๆ และเราเองก็รีโพสต์คลิปแต่งงานนั้นด้วย แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ เรื่องต่อคิว เราก็ได้ไปตอบในคอมเมนต์เหมือนกันว่าไม่ได้ต่อนะจ๊ะ เช็คเสียงหัวใจต่ายชุติมาถึงทิมพิธา สถานะตอนนี้มีลุ้นคืนดีมั้ย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ